วันนี้ได้เวลาที่เราจะมาคุยกับผู้กำกับและนักแสดงบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณการศิวโรจน์คงสกุล คุณติ๊กเจษฎาพรผลดี และคุณ Aom Sushar manaying ค่ะ สวัสดีค่ะ ร่วมพูดคุยกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณอนันดาก็บอกแล้วว่า ก่อนที่เราจะมาสรุปว่านักแสดงแต่ละคนจะเป็นใครบ้างเนี่ย ปวดหัวมากเพราะว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่เป็นเอกฉันท์สักทีคราวนี้อยากจะขอมาถามถึงเรื่องของการคัดตัวนักแสดงนะคะว่ากระบวนการต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเริ่มจากคือไม่นับพี่ติ๊กอะครับ พี่ติ๊กเป็นพวกเราก็ ไม่มีช้อยอื่นเลยครับก็เป็นเนี่ยมีพี่ติ๊กคนเดียวที่จะมารับบท เป็นพี่ชายได้แต่ว่า ก็มีอีกสองส่วนนะครับส่วน นักแสดง ตัวอื่นๆไปก็คือจะเป็นของ True Audition นะครับ ที่จะเข้ามาคัดเลือกรวมถึงน้องออมแล้วก็ปั้นจั่นทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกส่วนของผมก็คือนักแสดงพี่ๆครับนักแสดงผู้ใหญ่ ก็ดีใจที่ให้เกียรติมา ร่วมเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับผม
ค่ะคราวนี้มาถามถึงพระเอกและนางเอกของเรานะคะ ผู้กำกับคะทั้งสองคนเนี่ยเวลาทำงานร่วมกันเมื่อสักครู่นี้คุณอนันดาก็บอกแล้วว่าแต่ละฉากเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยบางฉากเนี่ยถ่ายกันนานมากมีฉากไหนบ้างที่รู้สึกว่าทำงานแล้วต้องเทคแล้วก็พิถีพิถันมากที่สุดค่ะ
ก็ฮะ จริงๆที่แน่ๆก็คือโอเคมันเป็นหนังโรแมนติกดราม่าครับก็ ไอเรื่องฉากเศร้าเขาน้ำตาร้องห่มร้องไห้กันเนี่ยอันนั้นมีแน่นอนแล้วเยอะมากครับแต่ว่าสำหรับผมที่ผมรู้สึกว่า ในระหว่างพี่ติ๊กเองและออมเองที่ต้องเล่น ฉากโรแมนติกแต่ในด้านของความเป็น ความรักที่มันจะหวานนะครับ มันยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า character เขาคือพี่ชายและน้องสาวกัน ซึ่งรายละเอียดพวกนี้แหละผมรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวรอชมกันดูว่า
รอชมกันดูว่าออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะคะพี่ชายกับน้องสาวมาถึงพี่ชายบ้างดีกว่าเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองท่านนะคะบอกว่า
จะเป็นยังไงครับ ครับ
ต้องเป็นพี่ติ๊กเท่านั้นเลยเล่าวันนั้นให้ฟังหน่อยว่าพอคุณอนันดาไปถึงบ้านคุณเนี่ยอะไรคือสิ่งที่บอกว่าอ่ะโอเคเล่นก็ได้
<laughs> ผมในใจผมคิดว่าเขาคงจะติดต่อหลายคนมาแล้วคงไม่มีใครว่างครับ อนันดาบอกว่าไม่บอกใคร
จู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 ไว้ก่อน
จู คือผมเองก็แปลกใจอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับที่อยู่ๆวันหนึ่งอนันดาเอเวอริงแฮมมานัดเจอแล้วอยากจะคุยอะไรบางอย่างด้วย ผมก็เฮ้ย
เขาบอกไหมตอนเขาโทรมาเขาบอกไหมว่าจะคุยอะไร
เขาบอกเป็นโปรเจกต์อันนึงผมอยากจะคุยกับพี่หน่อย
ค่ะ
ก็เลยนัดวันคุยกันครับ คือเราจะเข้าใจเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้ครับที่เรา นั่งดูแล้วก็เห็นอนันดาคุยกับคุณไดครับ คือด้วยมาดของเขาเขามีความนุ่มลึก ในการพูดคุยเจรจาการเกลี้ยกล่อมคนต่างๆนานามีเหตุผลต่างๆเยอะแยะมากมาย ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห
ตกลงว่าหลงเสน่ห์หลงเสน่ห์คุณอนันดา
เฮ้ยน่าสนใจเว้ย เคลิ้มไปกับเขาด้วยครับเคลิ้มฮะ
อุ้ยเคิม พูดอะไรมาเคิม
มองไปโอ้โห แม่พูดก็ดีหล่อก็หล่อ <laughs>
แค่นั้นเองเลยเหรอคะ
ครับ เท่านั้นยังไม่ใช่การตัดสินใจที่ เอาจริงเลยคือเขาเนี่ยเอา Autumn in My Heart ที่เป็นเวอร์ชั่นของเกาหลี เอามาแล้วก็ หลังจากที่เขาเล่าโน่นเล่านี่เสร็จแล้วก็ พี่ติ๊กลองดูครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยครับทำเอาผมเครียดเลยครับ ผมก็เลยนั่งดู เอาละคราวนี้ติดซีรีส์เกาหลีเลย
อ้าว
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลว่า
ก็คือผมว่าเหตุผล ตรงนี้เนี่ยนอกจากในสิ่งที่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน ตัวเนื้อหาของเรื่องแล้วเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นช่วงจังหวะเดียวกับที่ผมว่าง
ค่ะ
ได้มีโอกาสทำงานกับคนรุ่นใหม่ที่เขามีมุมมองใหม่ๆโอเคผมอาจจะเคยเล่น3579ไปแล้ว เราลองกับ True ดูซิแล้วก็ผมว่าณจังหวะหนึ่งของชีวิตเนี่ยครับในเมื่อเรามีโอกาสเราน่าจะลองดู แล้วก็ผมเชื่อในฝีมือของคุณอนันต์เขาครับ ครับ
คุณอนันต์นะคะ
<laughs> คุณอนันดาครับ
ค่ะ อ่ะมาถึงน้องออมบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างคะได้มาเล่นเรื่องนี้รู้สึกว่าเรื่องของฉากอารมณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแต่ความสนุกสนานในกองถ่ายมีอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างคะ
ความสนุกสนานล่ะคะ นอกจาก ฉากที่ต้องร้องไห้ใช่ไหมคะบางทีแล้วก็ อยู่ในกองอะไรเงี้ยพี่ติ๊กก็จะชอบ เล่นมุกแป๊กบ้างอะไรเงี้ย <laughs> พี่การขำเลยก็
เพื่อความบันเทิงครับเพื่อความบันเทิง
เช่น เช่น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 
เช่นนะคะ เอาจำไม่ค่อยได้
ออมเขาอาจจะจำไม่ได้หรอกครับผมยิงตลอดครับแต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับ
ผู้กำกับมีอะไรจะช่วยเสริมไหมคะ
พี่เขาก็ยิงรัวครับทั้งวันครับ
ยิงรัว
ยิงมุกรัวๆทั้งวันดีครับก็ จริงๆผมมองอย่างเงี้ยครับพูดอาจจะดูจริงจังแต่ว่าผมรู้สึกว่าส่วนผสมมัน การทำงานมันคือเคมีอะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทีมงานทั้งหมดนักแสดงด้วย เห็นพ้องต้องกันนะครับหรือว่าความรู้สึกมันดีๆอยู่ครับมันก็จะทำงานได้ไปได้ราบรื่น
อืม
ครับ
ค่ะคราวนี้มาถามนิดนึงว่าจาก location เนี่ยถ่ายออกมาได้สวยงามมากเลยมีเทคนิคอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
ก็ ต้องชมตากล้องนะครับ พี่ปิงนะฮะวันนี้ไม่ได้มาก็ถ่าย ได้ดีมากคือ มันเป็นเรื่องของการเลือกช่วงเวลาคือเราก็ลงไปดูพื้นที่กันจริงๆแล้วก็ ช่วงเวลาไหนในมุมไหนมันสวยจริงๆเราก็ทำหน้าที่บันทึกมาให้ได้ครับ จริงๆก็ต้องขอบคุณทีมงานกันทั้งหมดด้วยก็ตั้งใจทำกันมากครับ
ค่ะกลับมาถามพระเอกกับนางเอกบ้างดีกว่านะคะว่ามีฉากไหนที่ประทับใจมากที่สุดเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ของออมมีหลายฉากค่ะแต่ว่า มีฉากหนึ่งที่ออมประทับใจมากคือเป็นปกติเนี่ยทุกฉากออมค่อนข้างที่จะต้องแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าฉากนี้เป็นฉากที่เราต้องพยายามแบบกลั้นน้ำตาให้ได้มากที่สุดไม่ให้พี่ชายแบบเห็นน้ำตาของเราเพราะว่า เราจะมาบอกเขาแล้วว่า ต่อไปเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะเราจะไปแล้วนะแต่ว่าเราอยากให้เขาสบายใจเราก็เลยไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตาของเราอะไรเงี้ย มันก็เลยดูเป็นฉากที่ เหมือนจะไม่ยาก
นี่แค่พูดนี่น้ำตาเริ่มคลอแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเหมือนจะยากแต่เหมือนจะไม่ยากแต่ยากมากเพราะว่า ตั้งแต่ที่ผ่านมาเหมือนฝึกให้เหมือนการทำงานการถ่ายทำมันฝึกให้เราต้องแบบร้องไห้ตลอดแต่ซีนนั้นกลับแบบห้ามร้องนะห้ามให้พี่ชายเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยประทับใจค่ะแล้วก็ ยากเหมือนกันค่ะ
พี่ติ๊กล่ะคะ
จะตอบยังไงตอบแบบพระเอกก็ต้องบอกว่าผมชอบประทับใจทุกฉากเลยครับนี่
เอาตอบแบบจริงๆตอบแบบจริงๆตอบแบบจริงๆ
อันนี้จริงๆครับคือนอกเหนือจากคือโอเคในการที่เรา เข้าฉากแล้วก็เล่นกับออมเขาแล้วเนี่ยครับคือทุกฉากผมว่ามันล้วนแต่มีคุณค่าและมีความหมายสำหรับผมมาก นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับสิ่งที่ผมชอบของเรื่องนี้อีกเนี่ยคือในมุมมองความเป็นศิลปินของตัวละคร เช่นเขาต้องวาดรูปเขาต้องมีงานศิลปะคืองานปั้น คืออันนี้มันคือด้วยตัวละครจะสามารถบ่งบอกว่าเขาเป็นคนแบบไหนผ่านงานศิลปะต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ผมประทับใจคือว่าฉากที่ผมเล่นกับ พ่อผม ครับในเรื่องคือมันจะเป็น คอนฟ lict กันระหว่างผมกับพ่อครับว่าคือทำไมเหรอเราสองคนไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆทำไมเราแต่งงานกันไม่ได้เหรอ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่เรานั่งคุยกันแล้วก็ บอกว่าพ่อรู้ไหมว่า มันเจ็บปวดขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยคือผมมองว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อความยิ่งใหญ่ของละครต่อไปในรายละเอียดต่างๆเล็กๆเหล่านี้ครับ
ถ้าลองสังเกตดูนะคะไม่ว่าเราจะพูดคุยกับใครบนเวทีนี้ตั้งแต่ผู้บริหารมาจนถึงผู้กำกับและนักแสดงเวลาเราถามถึงฉากประทับใจแต่ละคนเนี่ยจะเล่าให้เราฟังแบบละเอียดไม่ใช่ฉากต่อฉากแต่จะพูดถึงอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามผู้กำกับเลยแล้วกันนะคะว่า ยากไหมคะกับการที่จะทำให้ทุกอย่างมันละมุนละม่อมแล้วสามารถสื่อ ความรู้สึกออกมาได้มากขนาดนี้
คือท้าความก็คือสำหรับผมอะผมเคยทำหนังยาวอะครับแต่ว่าอันนี้เวลามันเยอะสเกลมันใหญ่ขึ้นมันเป็น18ตอนเงี้ยความยากก็คือว่าอันนี้ผมพูดตรงๆอะครับก็คือว่า หลังจากผมสั่งคัดอะครับ ผมก็เศร้าด้วย หมายถึงผมก็รู้สึกกับมันด้วยมันไม่สามารถที่ จะให้ผม ไปวิ่งปูดปาร์ตกระฉับกระเฉงเดี๋ยวนั้นวินาทีนั้นเพื่อถ่ายคัดต่อไป
โอ้
หมายถึงว่า
ผู้กำกับก็เล่นด้วย
มันก็รู้สึกเหมือนกันนะครับ จริงๆนักแสดงรู้สึกผมก็รู้สึกอะไรเงี้ยมันก็เลย เป็นคนละส่วนกันแต่ว่ามันมีอันนึงที่ผมอยากพูดพี่ติ๊กเคยเดินมาคุยกับผมครับแล้วผมชอบมากคือแก บอกพี่การครับผม เข้าใจแล้วว่าเราถ้ามีน้องสาวมันดียังไง แล้วผมรู้สึกว่าหลังจากวันนั้นผม พี่อยากเล่นอะไรพี่ก็เล่นเลยก็ได้ <laughs> หมายถึงว่า แกก็อินมากอะครับพี่ติ๊ก
คือเขาแบบเข้าถึงบทบาทแล้วมันไม่จำเป็นต้องกำกับอีกต่อไปเพราะว่า
ฮะแล้ว ฮะ
เราทุกคนมันเข้าถึงแล้วอะ
แล้วบอกถ้าเป็นไปได้ผมอยากกอดน้องผมทุกเช้า พี่ติ๊กพูดอย่างเงี้ย ซึ่งผม
อย่าไปบอกความลับเขา <laughs> ผมเขิน
น่ารักจังเลยแล้วนอกเหนือจากนี้มีวลีเด็ดๆอะไรไหมคะ
วลีเด็ดๆในเรื่องเหรอครับ
ค่ะ
คือในเรื่องเนี่ยมันจะไม่มี เหมือนกับวลีเด็ดๆแต่ว่าในคำพูดทุกๆคำเนี่ยครับมันล้วนมีความหมายแค่สมมุติว่า เราเจอกันครั้งแรกเนี่ยครับ เราคุยกันผมถามเขาว่า เธอคิดถึงพี่ไหม คือแค่นี้แบบ มันเป็นความรู้สึกที่มัน ล้นนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปสักครู่เนี่ยครับคือเป็นฉากที่ผมทะเลาะกับพ่อ แล้วก็ทำไมล่ะครับ ในเมื่อเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆซะหน่อยทำไมเราจะถึงจะแต่งงานกันไม่ได้ แต่ว่ามันแบบคือก่อนหน้านั้นมันผ่านพ้นความรักความโหยหาต่างๆต้องขอบอกก่อนว่าในเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่ความรักในแบบ เซ็กส์มันคือความรักที่เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยครับต้องการจะเติมเต็มสิ่งหนึ่งที่เคยขาดหายไปในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตในวัยเด็ก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในสิ่งที่เขา เติบโตมาแล้วก็ไม่เจอผู้หญิงคนนี้เนี่ย พอณวันหนึ่งที่เขาเจอผู้หญิงคนนี้ เขาสามารถบอกกับตัวเองได้เลยว่าเขาจะไม่มีทางปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้หลุดมือไปอีกเป็นครั้งที่สอง
พอละพอละเริ่มอิน <laughs> เริ่มอินแล้วเหมือนกันหยุดต้องหยุดต้องหยุด
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่า อย่างที่บอกว่าทุกคนเลยอ่ะพอมาพูดเมื่อกี้เห็นไหมพอทุกคนมาฟังสักพักหนึ่งมันเริ่มจะเข้าไปอยู่กับเขาด้วยหยุดก่อนเราหยุดการพูดคุยตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราเชิญท่านอื่นๆขึ้นมาบ้างดีกว่านะคะเพื่อจะได้มีความสนุกสนานกันมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
อ่ะเรามาพบกับนักแสดงท่านอื่นๆกันบ้างดีกว่านะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงท่านอื่นๆนะคะขึ้นมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณปั้นจั่นนะคะคุณ แพน นะคะ คุณออนพัทธีรานะคะคุณแม็กกี้อาภาเป็นออนอินนะคะน้องการเป็นพาทินวัยเด็กนะคะน้องเซียงเซียงเป็นพิชาในวัยเด็กนะคะ เอาละค่ะ อยู่กันครบขนาดนี้ หวังว่าเหตุการณ์แบบเมื่อกี้จะไม่เกิดขึ้น เราจะไปดูกันว่ามีอะไรสนุกสนานเกิดขึ้นในการถ่ายทำบ้าง เชิญนั่งค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเอาสคริปต์ลง แล้วถามว่าในการถ่ายทำเนี่ยนะคะ มีอะไรที่สนุกสนานอยากจะมาแชร์ให้เราได้ฟังบ้าง ถ้าใครพร้อมยกมือตอบได้เลยค่ะ เงียบ
ได้ครับ
อะไรสนุก มีอะไรสนุกสนานครับผม
คุณไหนครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ว่าเดอะแก๊งเนี่ยเป็นใครกันบ้าง
เชิญเลยค่ะ
เริ่มจากทางซ้ายก่อนนะครับอันนี้อนาคตของชาติครับ
ครับผม
ชื่อน้องกันนะครับ
อันนี้มีการขนานนามว่าหน้าตาเหมือนพี่ติ๊กมากเลยอ่ะ
ครับผม อันนี้น้องกันเล่นเป็นผมตอนเด็กๆครับผม
ค่ะ
อันนี้น้องแม็กกี้ครับ น้องแม็กกี้เล่นเป็นคู่รักของผม อันนี้สองท่านนี้เรียบร้อยอันนั้นปั้นจันครับ
ครับผม
คนนี้แหละ ที่จะมาแทนวอนบินฮะ
โอ้
พี่ติ๊กครับ ผมกลัวมากครับ
เป็นคู่แข่งของผมในเรื่องนะครับแต่ว่าเราเป็นเพื่อนรักกันครับ น้องเซียงเซียงนะครับเล่นเป็นน้องออมวัยเด็กครับอันนี้ก็อนาคตของชาติ น้องอะไรนะผมจำชื่อน้องไม่ได้ครับ
น้องออน
น้องออนจำ
นี่เล่นมุกใช่ไหม
เป็นหมู
<laughs> น้องออนครับ
นี่เล่นมุก
รับบทเป็นน้องสาวผมครับ
ค่ะ
ครับ
มีอะไรสนุกสนานเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ ฉากที่แบบรู้สึกว่าถ่ายแล้วสนุกอยากเล่าให้ฟังมากเลยมีไหม
ครับผม ที่จริงส่วนใหญ่ผมจะเข้ากับ พี่ติ๊กนะครับออมแล้วก็แม็กกี้ครับผมก็ที่จริงเหมือนผมจะเป็นคนที่สมาธิสั้นสุดนะครับนะฮะคนอื่นเขาก็จะค่อนข้างมีสมาธิกัน แต่ บางทีหันไปพี่ใหญ่ก็จะตีลังกาอยู่อย่างพี่ติ๊ก <laughs> ก็จะตีลังกาอยู่
นิดนึงนิดนึง ออกกำลังกายครับ
<laughs> ส่วนออมนี่ก็คือ ปกติข้างนอกจอก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับก็ผมก็จะค่อนข้างเขินเขาหน่อยเพราะว่าแอบชอบเขามานาน แต่ว่าพอดีเขาเนี่ย เวลาเล่นกับเขาเนี่ยผมจะค่อนข้างกวนเขาอ่ะเขาก็จะชอบบ่นผม เขาจะชอบมีแบบว่า แกล้งผมแล้วก็หันไปหาพี่การหันแบบ ว่าพี่การอ่ะบอกว่าพี่การปั้นแกล้งอีกแล้วแล้วเขาก็จะหันมาหาผมแล้วก็บอกว่าเป็นไงล่ะ ทำแบบที่จริงเป็นตัวร้ายครับไม่ได้เป็นนางเอกครับ
ฟ้องอ่ะก็เขาชอบไม่มีสมาธิค่ะแล้วเราก็จะแบบ
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ชอบเป็นบางฉากแต่จะหาว่าบรรจันทร์เขาเล่นดีเขาเล่นดีแต่บางครั้งเขาชอบกวนออมออมก็จะแบบฟ้องพี่การฟ้องพี่การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรากำลังตั้งใจ สองคนนี้ เอาเคลียร์กันเองอ่ะมาถามฝั่งนู้นบ้างดีกว่านึงอนาคตของพี่ติ๊กนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการได้มารับบทบาทครั้งนี้เราก็กระแสออนไลน์ตอนนี้เนี่ยฮอตมาก
ครับก็ตื่นเต้นนะครับได้มาเป็นพี่ติ๊กไอดอล นะก็ ก็ตื่นเต้นครับก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ ก็ดีใจที่เป็นพี่ติ๊กครับผม
อ่ะน้องมากกี้ล่ะคะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ โอกาสดีๆที่ได้เจอกับพี่อนันดานะคะ ก็ทำให้ได้มีโอกาสได้มา cast ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ได้มาเจอกับพี่การผู้กำกับ ก็ตื้อพี่การอยู่ 3 ครั้งว่าพี่การจะให้บทอะไรดี <laughs> ก็ได้รับบทออนอินมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ทำงานกับ ทีมงานแล้วก็พี่ๆนักแสดงมืออาชีพทุกคนก็รู้สึกว่า มันเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวที่ประทับใจมาก ที่ได้ร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัญจันครับปัญจันครับ
เหมือนกันพี่ผมรักพี่มากขอบคุณมากพี่ ที่เลือกผมพี่
<laughs>
<laughs>
มาถึงน้องออมในวัยเด็กบ้าง เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้พี่ไดฟังหน่อย
ก็สนุกค่ะ
มีความยากอะไรบ้างไหมผู้กำกับดุไหมเหนื่อยไหมเวลาทำงาน
ไม่ดุค่ะ
มีฉากไหนที่เล่นยากๆบ้างไหม
ก็มีค่ะ
ฉากไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ฉากที่ปั่นจักรยานตามรถของพี่ไปอะค่ะ
ค่ะยากตรงไหนอะคะ
ยากตรงที่หนูไม่สบายอยู่อะค่ะ
ใช้แรงงานเด็ก <laughs> ไม่สบายอยู่แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็ต้องปั่นจักรยานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องร้องไห้ด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องร้องไห้แล้วเวลาหนูจะร้องไห้เนี่ยยากไหมคะกว่าที่จะร้องไห้ได้มีวิธีทำยังไงให้น้ำตามันออกมา
ก็ต้องคิดไปตามบทค่ะ
แล้วผู้กำกับเขาบอกอะไรเราบ้างคะให้เราคิดตามแล้วน้ำตาถึงจะออกมาได้
ก็ ไม่รู้ค่ะ
ไหนลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักฉากหนึ่ง
ก็เหมือนต้องบิวเองค่ะ ต้องบิวเองค่ะ
ต้องบิ้วเอง <laughs> โอ้เด็กคนนี้อนาคตไกลนะบิวเองเป็นยังไงบ้างคะน้องใหม่คนนี้
เก่งมากครับเซียงเซียงผมรู้สึกว่า คือเขาไม่ใช่แค่เข้าไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับในเฟรมอย่างเดียวแต่ว่าเขาสะกดทีมงานด้วย พวกพี่ช่างไฟ อะไรก็ตามก็จะมองเข้าไปแล้วก็แบบลุ้นกับเซียงเซียงให้เอ้ยเอ้ย อยู่ตลอดเวลาครับน้องมีเสน่ห์มากครับ ครับ
ค่ะ
มาถึงคนสุดท้ายบ้างมีอะไรอยากจะพูดถึงความประทับใจในระหว่างการถ่ายทำบ้าง
ค่ะ โอ้ความประทับใจอะค่ะจริงๆต้องบอกว่าออนจะพูดเสมอว่าออนเป็นตัวลับค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มถ่ายทำกันไปนานมากแล้วค่ะ แล้วเราก็จะแบบโผล่ไปแวบนึงแบบพี่ลืมหนูหรือเปล่าคะพี่ยังเอาหนูเล่นใช่ไหมคะหนูยังเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไปถึง ก็รู้สึกดีค่ะ เจอพี่ติ๊กเจอพี่ออมก็รู้จักกันอยู่แล้ว อย่างพี่ติ๊กเองในกองถ่ายก็ ก็ระหว่างที่เราจะเล่นซีนอารมณ์อยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรื่องนี้ซีนอารมณ์เยอะมาก พอ cut เสร็จก็จะได้ยินเสียงแบบแชะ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 เราก็นึกว่าแบบมีใครมาถ่ายรูปหรือเปล่า แต่ว่าพอมองออกไปนอกหน้าต่างก็คือพี่ติ๊กถ่ายรูปอยู่ค่ะ หรือว่าบางทีอยู่ตรงแบบคือตรงบนหลังคาอย่างเงี้ยค่ะ พี่ติ๊กก็จะไปนั่งถ่ายรูป
ไปนั่งถ่ายรูปคือระหว่างที่เราทำงานกันพี่ติ๊กก็อ๋อเขาช่วยทำงานเปล่า block shot ไง
ใช่ค่ะ เขาช่วยทำงาน
block shot ขึ้นไป block shot แชะแชะแชะ
แบบถ่าย continue
ถ่าย continue อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถ่าย continue ให้ค่ะ ก็จะเจอพี่ติ๊กตลอดค่ะ ถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ใหญ่มากๆสำหรับออนนะคะ ก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ได้พัฒนาความสามารถในด้านการแสดงของตัวเองด้วย แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากพี่ทางทรูจากพี่อนันดานะคะ แล้วก็จากพี่การด้วยค่ะ ที่ให้เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์ที่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะช่วงท้ายนี้เดี๋ยวให้ผู้กำกับฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ก็ มาดูกันนะครับ เพราะว่า <laughs> คือพวกเราตั้งใจทำกันมากครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะได้แน่ๆก็คือว่าผมมั่นใจเลยว่าเนี่ยนักแสดงทุกคนครับเขาทำเกินร้อย เสน่ห์ตรงนั้นความโรแมนติก หรือว่าสุขเศร้าเขาน้ำตาชีวิตอะไรแบบนั้นนะครับ คุณจะได้รับมันแบบเต็มที่แน่นอนครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ฮะ
ฝากด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะคะ มีอะไรจะเสริมคะพี่ติ๊กคะ
สักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะครับรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองท่าน น้องแพมมี่น้องเลฟนะครับ
พี่กี
พี่กีนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆนักแสดงของผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ